งวดบางหัน
อ่ะมือมือนี่เอาผู้ใด
โอ้ยให้แตกเด้อใบบุญเอ้ย
กำข้าวสาร
นั่น น้องใบบุญสวัสดีครับ
จ้าก่อนค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ใสโ
ส่ง
จ้า
อ้หน้าตาคือสิไห้แล้วฮะนี่เอา
ผม
เอาสวัสดีค่ะก่อนลูก
เอา เสียงดังไปบ่เราสิไห้แล้วนะ
นอน
หัวตาตื่นบอก
แม่นบ่
นอนบ่ตื่น
บอก
หน้าตาก็เป็นตาย่านพอแห้งแล้วเสียงดังอีกโอ้ยหลานสิได้ไห้ซะแล้ว
เอาสวัสดีค่ะกับลูกจ้าสวยก่อนค่ะ
อะทุจ้าก่อนทุจ้
เอ อ
จ้าสวย FC ก่อนค่ะ
า
จ้าสวยกัน
สวัสดีค่
อ่าระวังยุ
ทุจ้าก่อนลูก
ะ
งกัดลูกเด้อ
ค่ะยุ่งหลายหลาย
อ่าเพิ่นเพิ่นมามื้อนี้เฮ็ดจังไดเนี่ยเพิ่นสิมาจับข้าวสารให้แม่นบ่ ครับ
ให้น้องใบบุญกำข่าวสารให้
อ๋อมอบให้น้องใบบุญ
อันนี้เป็นเป็นงวดที่สามเด้อค่ะ
อืม
เด้อ
มอบโชคให้กับอ่า
อ่างวดอ่าที่ผ่านมาเนาะค่ะน้องบ่ได้ออกช่อง
FC เนาะ
YouTube
แมน
งวดแรกน้องกำข้าวสารได้ห้าสิบเจ็ดเม็ดมันอ่าเอ้ยอันหกหกสิบเจ็ดไอ้หกสิบเจ็ดบ่ห้า
อืม
งวดก่อนออก
สิบเจ็ด เออห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดเม็ดดอกก็เลยออกห้าหก
อื
บาที่นี่งวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะน้องกำได้สองร้อยสามสิบเอ็ดเม็ด
ม ครับ
ตรงตรงๆ
ของงวดว่าหัน
อืม
ขอให้น้องใบบุญนี่ ให้ฝากตัวเลขให้กับ FC เพื่อ FC เพิ่นสิได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กที่มีเส้นเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม ครับเพิ่น
กะอย่าว่าว่าเออเฮาลูกทำมามาหากินจังซั่นจังซี่กะ
ไม่อยากจกแล้ว
อ่า
อะอยากจก
อย่าว่าเด้อค่ะ FC
ถ้ามันพ่อพ่อได้อยู่ได้กินเฮาก็สิเฮ็ดเนาะ
ขอมายาง
จ้าพ่อได้อยู่ได้เป็นพ่อได้อยู่ได้กินอ่าพ่อได้คานมลูกก็เอาเนาะค่ะเนาะ
อ่าถ้า เออเออโอ้ยุ่งกับกัด
อ่ะ อ่ะขอโชคลาภให้กับ FC เพิ่นเนาะค่ะนะ
อ่า โอ้โอ้จับเลยตัวนั้นโอ้
หูกว้าง
เป็นงานอยู่ตัวนี้
อืม
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะ
เอาเล่น
เอาเอาจับดีๆน้องใบบุญ
เอาดีๆลูกเอาดีๆ
เออโอ้
โอ้
เออเออโอ้เอานะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าอ่าบ่บ่เคยได้ทายเด้อว่าน้องใบบุญจับเม็ดข้าวสารไห้เนาะนะครับอืมงวดที่แล้วสองสามหนึ่งว่าซั่นเนาะ
จ้ะ สอง
ตรงเป๊ะ
เอ
สามหนึ่งค่ะ
เลย
่อก็ถือว่า
ถูกกระถูกลอตเตอรี่อยู่ค่ะได้ได้เอ่อรางวัลเลขถ่ายอยู่
เอ่ อ อืมน้องใบบุญนะครับจะเอน้องใบบุญครับ
จ้าสวยก่อน
ทุจ้าก่อนอะทุจ้า
จ้าสวย
ใบบุญครับ
ทุจ้า
จ้าสวยจังไดจ้าสวย
ทุจ้าก่อนเร็ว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 ทุจ้าก่อนเร็ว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 
จ้าสวยก่อน
อื
เออนั่นแหละ
มโอ้
อะทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้ายังไง ยิ้มหวานนี่ก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานก่อนเร็วเร็วหัวตาตื่น
เดี๋ยวเพื่อใบใบบุญมาเขียน
เร็ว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  เร็ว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 
เอานะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ทั้งพุ่นก็เอาเด้อระวังยุ่งยุ่งหลายโพด อืม กัดหลานเป็นไข่เป็นหนาวอีกก็ช่วยผู้คาอีกละอยู่ในป่านะครับคุณผู้ชมเนาะเอาทางนี้กำลังนับเม็ดข้าวสารนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อืม
เดี๋ยวเพิ่นงงเพิ่นเดียว
ก็หลายคนหลายท่านแอดก็เชื่อว่าน่าจะเคยเห็นเนาะนะครับอ่ากับผู้ที่มีลูกมีหลานตัวนี้หน่อยนี่เออโอ้ยไปหาเลขอยู่ไสเนาะมันจะสิ
จักหน่อยอย่าบอกเป็น
เออ
บอกเลขได้เนาะ
อืม บอกเลขได้ก็สิ ตามอีกแหละฮะเนี่ย เออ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 มาอยู่อีกเออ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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้
จะเอ
เอ๊ะเอาทักทาย FC ก่อนลูก
จะเอเอารอรอเอาเม็ดข้าวสารนะครับท่านผู้ชมว่าสิได้จักอ่าจักเม็ดเนาะนะครับ
ทักทาย FC ก่อนสิ
น้องใบบุญให้ออกสื่อเป็นครั้งแรกได้นี่ เอ่องวดที่ผ่านมานี่เพิ่นว่าสองสามหนึ่งสตาร์ทเรียนกับสามหนึ่งตรงๆ อืมอ๋อนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเอ่อเพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะ
ร้อยหนึ่งนี่ถือบ่นี่ก็นับช่วยกัน
อืมนับซอยกัน
เออบ่หามันผิดมันถือกเนาะเออ
ถ้า ซอยกันทำมาหากิน
เอานับเบิ่งตัวนี้ร้อยบ่
อาจารย์ อาจารย์เด้อแม่นๆเด้ออาจารย์งวดนี่เด้อ
ก็สินับไหม
ยินว่าอาจารย์
หนึ่งสอง
ให้ FC เพิ่นได้ถือเพิ่นสิได้ซื้อนมให้จะได้ซื้อแอปเปิลให้ได้
โอ้ยเดี๋ยวสิฝากส่องหน่อยๆเด้อ
หนึ่งร้อยเอา ทั้งพอนับไปแล้วหนึ่งร้อยว่าซ่านอืม
เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์แต่ว่ามือเบิดนี่มีอีกจานหนึ่ง
เอาคิดว่าเอาตัวนี้
เอาว่าแม่นหนึ่งเขาเด้เลยหวดหนึ่งพุ่นติ
เอามาซอยกันอันนี้หาสิบบ่
ไม่ บอกว่า
มือน้อยๆจะได้กำได้หลายแต่บางที
ยังว่าว่าอยู่
เออเนาะ โอ้
นี่ตัวนี้
พ่อเหมียนจะเป็นผู้นับงวดวังหันสองร้อยสามสิบเอ็ดเมตร
โอ้ผมบ่ทันได้แล้วอยู่ครับท่านผู้ชม
หาสิบบ่
เวลาสิบกว่านาทีแล้วได้นี่
เออใจเย็นๆเหลือน้อยหนึ่งค่ะเหลือน้อยหนึ่ง
อาจจะ เรือน้อยหนึ่ง
ใจเย็นเด้อ FC
ค่ะใจเย็นๆ
เบาที่เราเฮ็ดเต็มที่ของเราคือกันครับ
โอ้ยขับรถมาเป็นชั่วโมงเนาะสิมาถ่ายสองนาทีเมื่อมันบ่คือแล้ว
เอาให้คุ้มนะ
เอาให้คุ้มเลยแล้ว
ให้ค่าน้ำมัน
อืม
เข้ามาหน้าให้ปังปังๆเด้อต่างซื้อเสีย
บ่ตัดเลยบ่ครับเบาที่บ่ซอยเลยบ่ครับ
ง
บ่บ่
โอ้เบาที่นี่
บ่แม่นเนื้อเด้สิไปซอย
โอ้แสดงว่าพี่น้องเมืองช่องเบาที่กับนาลีนี่แสดงว่าคุ้มครับ
คุ้มก็บอกว่าแบตเครื่องหนึ่ง
หาเมือง
เอ่อหาเบิ่ง
ตื่นเช้ามาปุ๊บต้องชาร์จแบตปั๊บเพราะว่าเบาที่นี่สิอัปโหลดคลิปประมาณจักโมงการอัปโหลดคลิป
แมน ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยง
เที่ยงขึ้น
แสดงว่าหาโมงเช้านี่พี่น้องนี่คันถ้าเกิดเฮ็ดเวียกธุระแล้วนี่ให้ชาร์จแบตไว้แม่นบ่
อืม แมนแมนถ้าถ้าว่าคลิปหลายๆเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงพุ่นเด้
ไล่มาแต่เก้าโมง
เอ่อเก้าโมงคลิปหนึ่งเที่ยงคลิปหนึ่ง
ครับ ครับ
บ่ายสามอีกคลิปหนึ่ง
เอ้าแสดงว่าพี่น้องเฮานี่ชาร์จตั้งแต่หกโมงเช้า
แม่มาซอยกัน
อืม
เอามาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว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 
หันหันมาซอยกัน
เอามาซอยกันมาซอยกันทำมาหากินเนาะ
มื้อน้อยๆจะได้จับได้หลายแต่บ่แม่นสิ500เมตรพุ่นติ
โอ้ ฟ้าสิหอดดีๆได้หาลอยนี่
สาม
อ้าว
สี่
น้ำมันกับ
น้องใบเขาเฮา
มือแม่สิบายอหย่างมาหนู
อืม จับข้าวสารแล้วผุนไปนั่งผุนเบิ่งนะ
บ่ที่กับเจ้าก็เป็นตาย่านโหดลูกหลานหลานก็ตื่นเจ้า
เออ แม่นบ่ โอ้ย ขนาดเด็กน้อยยังย่านเนาะ
ครับ
คนใหญ่สิป้านไหนจะว่า
คนใหญ่บ่ย่านดอกไม่ห่างไม่หมายเขาย่าน
ทักทาย FC หน่อยสิ
แม่นบ่
ทักทายทักทาย FC หน่อยเลยอทุจ้าก่อนลูก
อื ม
อทุจ้า
อ่ะทุจ้าก่อนเร็วทุจ้า
ทุจ้ากันนี่แล้วทุจ้ากัน
ครับ
อทุจ้ากันอย่าไปอมัมืออย่าอมมืออทุจ้าก่อน
คร บ เอออ่ะอ่ะย่อยมากอ่ะทุจ้าโอ้ยเป็นอยู่ตัวนั้นเอ
ทุจ้าทุจ้า ทุจ้ากันเร็วๆทุจ้าก่อนทุจ้า
อ ไหนทุจ้าอีกแล้วทุจ้า
ทุจ้ากันเร็วเร็วเร็ว
ยกยกนิ้วดิเลขออกอะไร
เร็ว
ยกนิ้วดิ
เร็วเร็ว FC เพิ่นสิได้
อ่ะยกนิ้วยกนิ้วดิ
ขอเงินห้าบาทแน่จ้าว่า
เออเออเออ
เอาขอยิบเก่า
เบิ่งเร็วขอเงินซื้อนมแน่จ้า
ยก ฮะ
โฮมไม่เท่าไรละบาทนี่
เอามาพี่ก่อน
โฮมเลยครับ พี่น้องเริ่มสิโฮมให้แล้ว
อ่าโฮมแล้ว ใจเย็นเด้อพี่น้องใจเย็น
เออใจเย็น
กำลังรวบรวม
กำลังโฮมโฮม
ๆกำลังรวบรวมอ่า หัวบ่ค่อยมืนบันไดก็ต้องใส่เครื่องขี้เหล็กซอยแล้วครับท่านผู้ชม เออเอาเอาซอย
นี่ของเท่าไหร่
ยิบเก้า
เอาแล้ว
เอาแล้วไก่เคียง
อ่า
สองร้อยสิบสาม
โอ้ย
อ้าวสองหนึ่งสาม
ยังสิ
เบิ้งเอาดีๆ เบิ้ง
อ่า
ยังสิได้ตัวเก่าอ่ะเนี่ย
ที่แรกเท่าใดเออ
ยังจะได้เจ้าเก้าอันเลข
เอาหาสิบเดี๋ยวนับบ่นี่
นับแล้วเป็นร้อยห้าสิบนี่
อืมมันยังได้ใบบุญ
สอง
แม่นบอก
หนึ่งสองสาม
เบ็ดเสร็จโฮมแล้วได้เท่าไหร่น้องใบบุญจับในงวดนี้สิบหกกันยานี้
อ่ะ
อ่า
คือบ่เอาแนวมาเขียนแล้วบ่
โฮมก่อนโฮมก่อน
ดู
ร้อยห้าสิบบวก
สามสาม
สาม
เก้าสิบสาม
สาม
บวกสองเก้า
บวก สองเก้า
สามร้อยเก้าสาม
สองหนึ่งสอง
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 อืม
อ้าว
ลดมาแต้มหนึ่ง
ฮะสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
ลดแต้มเดียว
ลดแต้มหนึ่ง
ครับตะกี้สามหนึ่ง
มือใน มือหน่อยๆที่จังจับได้หลายถือว่า
แต่งวดงวดก่อนจับได้สามหนึ่งงวดนี้ลดแต้มหนึ่งได้สองหนึ่ง
แม่นบอก
อ่ะนะครับนี่เป็นผลอ่า
ค่ะ
ครับ
จากที่
เอาเก็บไว้
น้องใบบุญเนาะนะครับ ได้จับข่าวสาร คือคนกับสร้างว่าแล้วมือหน่อยๆคือจังจับได้หลายเด้
อ่ะของน้อง
งวดที่แล้วได้สองสามหนึ่ง
เจแมนค่ะสองสามหนึ่ง
อ่างวดนี้ได้สองหนึ่งสอง
เอาหุมเราบัดนี้
นะครับเอาหยุมแล้วเอา
โอ้โห
ไผบอกให้ไปให้ลูกให้หลานจับ
โอ้โหออกแล้วบัดนี้
เออนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าสองหนึ่งสอง
อ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะยิ้มหวานใส่ FC หน่อยค่ะ
นะครับ อ่าสองหนึ่งสองนะครับ เป็นแนวทางของเอ่อน้องใบบุญเนาะนะครับ จับเม็ดข้าวสารให้นะครับสองหนึ่งสองเนาะนะครับเอาขอบคุณน้องใบบุญครับ
โอ้
อาทุจ้า
ขอบคุณครับ
อาจ้าก่อนค่ะ
กัน
ทุจ้าก่อนคร
จ้าสวยก่อนค่ะ
อาทุจ้าทุจ้า
ับ เอ
จ้
ทุจ้า
อเอามันหมานเด้อเออ
าผมจ้า นั่นละจ้า
จ้า
เออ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 เอานะครับ
ทุจ้าทุจ้าก่อน
ขอบคุณมากครับ
ทุจ้าอีกที ทุจ้าก่อน อีกทีดิ
อาจ้าสวยก่อนค่ะจ้า
อีกทีกัน อีกทีดิสอง
สองหนึ่งสองนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ได้สองสามหนึ่งงวดนี้ได้สองหนึ่งสองโอ้ยบ่เนี่ยเด้
อืม
เพราะว่าเห็นบอลลอตเตอรี่งวดอันเบิ่งหันเนาะค่ะสองมาหลายหลายเด้อค่ะ FC
อืม
สายหลุดสายวิ่งเนี่ยแต้วมั่นใจเลยล่ะ.